สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการกว่าจะมีวันนี้นะกว่าจะมีวันนี้ก่อนอื่นเลย เราต้องแนะนำบ่าวสาวกันก่อนเนาะ
ฮะ
นั่งล่างครับเดี๋ยวพี่ขอนั่งบนครับ ว่าไงนะครับอยากเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาลงมานั่งข้างล่างด้วยกันไหม
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่ออะไรครับ
ปัญจพลครับ ตันประเสริฐ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อออยครับ
ครับ
ชื่อชวิศาสกุลวิทย์ชื่อเล่นชื่อจอม
นามสกุลนี่เปลี่ยนนามสกุลยัง
ก็ยังไม่เปลี่ยน
ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะพี่
ไม่เอา ไม่เอา
แล้วคือยังไงครับ เราจะมาประชาสัมพันธ์อะไรครับวันนี้
วันนี้มาเชิญครับ เชิญแขกไปร่วมงานเฉยๆครับ
ก็จริงๆ เพื่อนหลาย ๆ คนก็คงสงสัยตั้งแต่ตอนงานแต่งที่บ้านว่าเฮ้ยทำไมแม่งไม่เชิญวะ ก็เนี่ยงานเนี้ยมากันเถอะ ใครอยากมารู้จักไม่รู้จักมา มากันก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ
เมื่อไหร่ครับเนี่ย
วันที่ 20 ครับ
เดือนอะไรครับเนี่ย
เมษา
ปีนี้ปีนี้
56ครับ
คือสงกรานต์ให้กะให้พักเลยไง
เฮ้ยไม่ต้องพักแล้ว
คือกะเอ๊ะจัดที่ไหนครับเนี่ย
ที่โรงแรมอะครับ
โรงแรมไหนครับ
โอ้โทษนะครับ ผมไม่ได้จัดที่วัดหรอกครับแหม
ฝากไปถึงแฟนคลับ นี่แฟนคลับด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อแน่นอนหน้าตาอย่างนี้มีแฟนคลับ
กำลังอ่านนี่กรีดการ์ดยกไปไปใหญ่เลย
ก็ไม่ต้องเสียใจแต่งงานแล้ว
เย็ด
บอกเข้าไปบอกเข้าไปบอกเข้าไป
แต่งงานครั้งแรกเหรอพี่
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
แล้วคิดจะมีครั้งที่สอง
อาจจะมีด้วย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมแต่งครั้งแรก
ฮะ
ตื่นเต้นไหม
ก็
เคยแต่งงานไหม
ไม่เคยอ่ะ
คิดว่างานครั้งนี้จะออกมาดีไหม
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ระดับนึงอ่ะ
คราวหน้าแก้ตัวได้ ก็เดี๋ยว 20 เมษายนนะครับ
20 เมษาเจอกัน
นี่คือตั้งใจมาแต่งจริงใช่ไหมนี่
แต่จริงไม่มี stand-in ไม่ใช่สลิงอะไรแล้ว
แน่ใจ แน่ใจนะ
งานเริ่ม6:30
มีธีมการแต่งตัวไหม
ไม่มีธีมแต่
อยากแต่งอะไรมาก็เรื่องของมึง
เอออยากใส่อะไรใส่มาได้ตัวนี้มีไว้ทำอะไร
มัดก่อนมัดก่อน
แค่นี้แหละเอาละเชิญเชิญขอบคุณครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายนี่ ครับมึงมาทำไม
กูไม่ได้ถามแค่นี้แหละไปละ
ครับ
ลูฟี่ตาม
ดูพี่ตามจัดระเบียบกันนิดนึง
ไม่ใช่ไอ้เนี่ย
อ่ะเราต้องแล้ว
กันจำไม่ได้
อันนี้เปิดรายการคำถามมีทั้งหมด 4 อัน เปิดรายการก็บอกว่ารายการชื่อรายการกว่าจะมีวันนี้
เหมือนกูตาม
เหมือนรายการชีวิต
เออเดี๋ยวกูจะใส่ซาวแบบตามหาพ่อ <laughs>
ไอ้เหี้ย